เอาล่ะทุกคนครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็อยู่กันในเกม Grounded อี พี ที่ สิบเอ็ด แล้วนะครับ <laughs> และนี่ก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้านะครับ เพราะว่า อี พี นี้เนี่ยเป็น อี พี สุดท้ายของพวกเราแล้วนะครับ ทั้งสามคนเลยนะครับ
สับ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 
แต่นี้เราก็จะมาทำภารกิจนะครับ ปกป้องเครื่อง Big B นั่นเองนะครับ ตอนนี้เราก็ทำฐานไว้เรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ อ่า เป็นอะไร ก็คือการป้องกันนะครับ ไม่ให้มันเสียหายนั่นเองนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงครับ เราจะผ่านหรือไม่นะครับ ไปลุ้นกันเลยดีกว่า ไป <laughs> Let's go ภารกิจนี้ผมขอเป็นคนปิดแล้วกันนะครับ เราจะเริ่มใน สาม สอง หนึ่ง โอเค ไปเลย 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 ไปเลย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 
เอาแล้วแล้ว
go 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 <laughs> พล ทหาร เร็ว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 
go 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 go
พลทหาร ไปไปไป ตามแผนของพวกเราเลย
จำประจำ
โอ้ย เดินช้ามากเลย ไม่ถนัดเลยว่ะ
ประจำที่ประจำที่ประจำที่
ไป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  ฝากด้วยแล้วกัน แล้วพี่จะไปสู้นอกกำแพง
โอเคโอเค
ยุงมา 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 ธนูอยู่ไหนธนูธนู
มันอยู่ไหน
ยุงอยู่นี่
อยู่นี่อยู่นี่
จุดบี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 
ตาย
ตายตายตาย
โอเค เยี่ยม เราจะไปดูจุด เอ แล้วนะ ด้านหน้าแล้วนะ ไม่ได้เข้ามาช่วยเด้อ
จัดครับจัดเลยจัดเลยจัดเลย
โอเค โอเค วันนี้พวกมันกำลังมาแล้ว อืม ตอนนี้สถานการณ์ด้านหน้าควบคุมได้อยู่
เอาลูกศรแก๊สไปกิน
ตอนนี้สถานการณ์ด้านหน้าควบคุมได้ อืม
ท่านผมยิงลูกศรแก๊สอยู่
สาเออเออโดน
อืม อืม
ผมโดนแก๊ส
อืม อืม
เอามันโดนเหรอ
เออ อืม
ใช่ใช่ผมโดนผมอยู่ผมโดนอยู่
โอ้ย ช้ามากเลย ช้ามากเลย
เฮ้ยเดี๋ยว มดมดงานออมินิเข้ามาได้ยังไงเนี่ย
แทงสดเปรี้ยว
เดี๋ยวผมเปลี่ยนลงธนูก่อน
อืม
ลงธนูเพชรแล้วกัน
เฮ้ย ตัวนี้ เอ้ย ตัวนี้แพ้อะไรวะ แพ้แทงและเปรี้ยวโอเค
อ๋อพี่ฟาร์มเข้ามาเต็มเลย
โอเค โอเค ที่อยู่ด้านนอก ไม่สามารถไปช่วยด้านในได้แล้วนะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
ผมมาช่วย
โอ้ย
ไม่ต้องห่วง
อยู่ท่าน
ด้านด้านในยังปลอดภัยแต่ว่ามันมันเข้ามาทางอื่นที่ไม่ใช่ทาง
โอเค
ท่าน
โอเค
ท่านเอาเอาตรงไหนท่าน
ไม่ต้องไม่ต้อง
โอเค โอเค
เฮ้ยบอสมาบอสมาท่าน
ใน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 ไหน
ฝั่งนี้ฝั่งนี้จะเจอลูก
โอเค
ทราบแล้วทราบแล้ว
ศรระเบิดผมแน่
โอเค
มาติดกำแพงไหมพี่
ตี
ไม่เห็นมันเลย
อืม โอเค ขอซ่อมกำแพงแป๊บนึง เป็นไงบ้างอืม
เออ ผมจะตายอะไรผมมีเลือดอยู่ผมมีเลือดอยู่
พี่กำลังไป
อ่าขอคำ
เข้ามาเลย
ขอคำสั่งเปิดเครื่องต่อต้านโอมินิสขอคำสั่งเปิดเครื่องต่อต้านโอมินิสขอย้ำ
โอเคกำลังไปกำลังไปกำลังไปเปิดใช้งานขออนุญาตเปิดใช้งาน เรียบร้อยโอเคเปิดใช้งานแล้วจังหวะนี้แหละ เปิดใช้งานแล้ว
เดี๋ยวจัดการฝั่งนี้ให้
โอเค
เฮ้ยฝั่งนี้บอสมาเดี๋ยวผมจัดการให้
อันนี้มันมาโจมตีอะไรของมึงเนี่ย หึ โอเคกำแพงสองชั้นก็ยังโอเคกำลังไหว ทุกคนโอเคไหมเครื่องเป็นยังไงบ้างรายงานด่วน
อ่ายัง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 ได้อยู่ยังได้อยู่เครื่องยังปลอดภัยดีทุกเครื่อง
โอเคยังได้ ยังได้ ขอเคลื่อนย้ายขอเคลื่อนย้ายแป๊บนึง ไว้ตรงนี้
ปลอดภัยหมดปลอดภัยหมด
โอเค โอเค ตอนนี้เหตุการณ์ปกติดี
อ่าชั้นในของเอได้รับความเสียหายรุนแรง
เครื่อง เครื่องอยู่ในระดับกลางแล้ว ชั้น เอ มีปัญหาใช่ไหม
เรียบร้อยแล้วจัดการเรียบร้อยแล้ว
โอเคกำลังซ่อม
กลางซ่อมกลางซ่อม
ยุงยุงยุง อืมอืม โอเค อืม กำลังฆ่ากำลังฆ่าอืม พี่กลับตำแหน่งเดิมแล้วนะพี่กลับตำแหน่งด้านหน้าแล้วนะ
โอเคทราบทราบแล้วเปลี่ยน
ฝากด้วยฝากด้วยฝากด้วย โอ้
แล้วถ้าไอ้
ตอนนี้เราเรามาได้ครึ่งทางแล้วมันได้ครึ่งทางแล้ว
แล้วถ้าอีแตกมันทำไงอะเพื่อน
ฮะ
อีมันแตกมันต่อได้ปะ
อืม
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรอีอีแตกก็ปล่อยให้แตกไปก่อนเราเราเราไม่เราไม่จำเป็นที่ต้องนี้
ใช่ สถานการณ์เป็นไงบ้าง ตอนนี้ยังไม่เห็นด้วงเลย
สบายดีฝั่งนี้สบายดี
ฝั่งนี้ไม่เป็นไรปลอดภัย
เห็นดวง เห็นดวงแล้วบอกด้วยจะเปิดจะเปิดทำการคลื่นรบกวนออมิเนต
โอเค
โอ้ยมันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบน
ท่านท่านท่าน
X Ocean
อืม อืม โอเค ขอฝากซ่อมด้วยนะพี่จะไปตรวจสอบที่อื่น
ได้เลยได้เลย
ขอย้ำยุงอยู่ข้างบนอีกหนึ่งตัว
บนไหน
โอเค
อ่าจุดจุด
โอเค ที่
จุด ซี จุด ซี จุด ซี
ตอนนี้กำแพงนอกด้านนอกจุด เอ กำลังถูกโจมตี อยู่ในสถานการณ์ที่ควบคุมได้อยู่ตอนนี้
ชั้นในได้รับความเสียหายเป็นอย่างมาก
อ๋อ อืม
ฝากพลธนูจัดการด้วยขอย้ำ
โอเค
ได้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  เฮ้ยฝั่งซีมีแก๊สพิษเยอะมาก
จุดจุด บี จุด บี ได้รับความเสียหายอย่างมาก
จุด บี ใกล้เข้าถึงข้างในแล้ว ขอย้ำ
โอเค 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 ยุงอยู่ด้านใน ตรงนั้น
ช่วยผมด้วย
โอ้ย อืม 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 โอเค จุด B
โอ้ยแค่นี้เราเปิดเรามีขึ้นต่อต้านออเมอีกตั้งสามอัน
จุด C
ชิว
จุด C กำลัง โอ้ย จุด B กำลังซ่อม น่าจะโอเคแล้วอ่ะ
ๆขออนุญาตเปิดใช้คลื่นต่อต้านออมิเนต
โอเค เปิดเลย
เฮ้ย
จุด A จุด A จุด A
สักครู่สักครู่สักครู่
จุด A
กำลังมุ่งหน้าไปตอนนี้จุด B กำลังได้รับความเสียหายอีกรอบแล้ว
โอเค จุด A เคลียร์แล้ว
จุดซีเคลียร์
โอ้ โอเค
จุด B เคลียร์
อืม
โอ้ยผ่านแล้วแบบนี้ผ่านแล้ว
อืม
เอ้ยจุดบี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 ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ตัว
จุด B ไม่มีจุด
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
B ไม่มีขอย้ำ
เอ้ยจุดซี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 
กำลังมุ่งหน้าไปขอย้ำ
โอเค ตรงนี้เคลียร์แล้ว จุด A เคลียร์
อ๋อ
อืม
ยุงมายุงมา
ข้างในปลอดภัยตอนนี้ไม่มีตัวอะไรเข้ามา
โอเค ภารกิจ ภารกิจสำเร็จแล้ว ทุกคนเข้าสู่โหมด cutscene ตอนนี้ใน สาม
ในหนึ่ง
สอง
สาม
หนึ่ง
สวย
เรียบร้อย
yes
<laughs> เราจะได้คืนร่างแล้ว โอเค เสร็จเรียบร้อย รอบนี้ไม่เจออันนี้เว้ย
เออแล้วนี่ไม่เจอด้วงถ้าเจอด้วงน่าจะหนัก
ทุกคนรอบนี้ไม่เจอด้วงแล้วก็เต่าทองนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร แต่ก็สบายมากๆเลย ตอนนี้ แต่ว่าตา เอ่อ แต่ว่ารอบนี้จะเจอแบบ เอ่อ สยานอากาศเยอะมากเลย
ใช่
ไป
แปลกเว้ย
มาเลย เอาหยิบเลย
ฮึบ
โอ
ฮึบ
อ้าว
เค
หยิบแล้ว
คาซีนล่ะ
ไม่มีอ่ะ มันต้องไป นี่ก่อน มุ่งหน้า
มุ่งหน้ากลับไปที่
ใช่ ไปที่เราทำภารกิจอันแรกอ่ะ หัวหน้าชัย โอ
โอ้ยคิด้ถึงวัน
ภารกิจ
เพลงโคตร epic เลยอะ
<laughs> เย้ ชนะแล้ว
ตรงไหนวะ
ชัยชนะเป็นของเรา
นู่นเหรอ
ทุกคน ไปฉลองชัยชนะกัน <laughs>
ฉลองชนะกันเพลงเพลงแบบเพลง
โอ้
epic มาก
ใช่ เป็นอะไรที่แบบสุดยอดมาก ไปคืนร่างกันเลยดีกว่า กดเลย ใช้งานเลย
ไปงานอะไรวะ
<laughs> โอ้ชนะแล้วเว้ย ยิงให้หมด <laughs>
อ่าได้
ยิงให้หมดเลย
ยิงเพลง
<chuckles> ไปะปะปะพวกเรากลับไปบ้านดีกว่า
เสียงเพลงแบบชอบเสียงเพลงมาก
ใช่ แบบเป็นเสียงที่แบบชัยชนะแล้วอะ
ใช่เสียงแบบเหมือนแบบปลดทุกทุกอย่างแล้วอะ
ใช่ <chuckles> เหมือนการประสบความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตเลยนะเนี่ย <chuckles>
<laughs>
แต่มันก็ไม่หรอกนะ
ซี
เพราะว่า
ซีรีส์แรก
ยังมี ยังมีสองสิ่งที่เราต้องทำ โอเคครับทุกคนครับ มาถึงตรงนี้แล้ว ขอโดดเลยแล้วกัน อดใจรอไม่ไหวแล้ว ไปละ
เอาโดดไปไหน
เดี๋ยวมารอเพื่อนอยู่ที่
ตรงไหนวะ
โอเค เดี๋ยวผมมารอเพื่อนอยู่ตรงนี้แล้วกัน
โดดเลยเหรอ
โอเค
เออ
เรามาถึงแล้วตรงนี้ เอาละ เดี๋ยวไอ้สองเข้าไปติดตั้งเครื่องด้านในเลย อิเล็กทรอนิกส์ตรงนี้ ใช่ ตรงนี้แหละ
ติดตั้งไงนะติดตั้งไงนะ
เดี๋ยวลองหัวหน้าใช้แป๊บนึง หัวหน้าใช้ขึ้นไม่ได้
เอา
หัวหน้าใช้ขึ้นตรงนี้ อ่า ใช่ใช่
พร้อมยังพร้อมยัง
โอเค ติดตั้งเลย
สองหนึ่ง
โอเค เอาละทุก
โอ้ยเดี๋ยวกูกูจะจบเกมอยู่แล้วมึงมาทำไมเนี่ย
เอาละเอาละ เอาละทุกคนครับ นี่ก็เป็น อี พี สุดท้ายของเราแล้วนะ ผมจะขอจบ <chuckles> เรื่องราวกับ Grounded กันแล้วกันนะครับ <chuckles> คิดถึงมากน้ำตาจะไหลแล้ว ผมขอจบเลยแล้วกัน สาม สอง หนึ่ง เรียบร้อย
อ่ะ
เอาละทุกคนยินดีต้อนรับกลับบ้านแล้วกัน ใน สาม สอง หนึ่ง
อย่าบอกว่ามันจะตัดไปเลยอ่ะ
เริ่มได้ ยี่ปุ๊บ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 
โอ้
<chuckles>
โอ้
แสงแสบตามาก
โอ้ฉันร่างใหญ่แล้วเออ
โอ้ใหญ่ใหญ่ขึ้น
มันใหญ่ขึ้น
<chuckles> ว้าว
มาผมจะไปกัดผมจะไปจับ
โอ้
ผมจะไปจัดการแมงมุม
อ่าขอดูเนื้อเรื่องก่อนแล้วกัน ขอดูเนื้อเรื่องก่อนเป็นไง หลายเดือนต่อมา เป็นไงต่อ
ทำไมดูไม่ได้จอมืดตึ๊ดเลย
หลายเดือนต่อมา
เพราะเนี่ย หลายเดือนต่อมา
และเพียงพริบตา นั่นคือจุดจบของการผจญภัยเล็กๆในช่วงชีวิต อย่างน้อยนั่นคือสิ่งที่หนังสือพิมพ์ท้องถิ่นกล่าวไว้ เป็นเรื่องยากที่จะเชื่อว่าเกิดอะไรขึ้น แม้แต่ เอฟ บี ไอ เอฟ บี ไอ ก็มีส่วนเกี่ยวข้อง เฮ้ย เดี๋ยวนะ หน้าตา เอฟ บี ไอ เป็นอย่างงี้เหรอ
<chuckles>
<chuckles>
โอ้โห
<laughs> คุณคุณนะ
เออ คุ้นๆนะ <chuckles> อ่า เกี่ยวกับ Ominent โอเค ปรากฏว่าทุกคนรู้ชื่อของผู้อำนวยการดานตันเมสเตอร์ เหมือนที่เขาต้องการมาตลอด แต่เมื่อฝุ่นจางลง นั้น โอเค รู้สึกดีที่ได้รับการยอมรับ ซึ่งฉันต้องการมาตลอดชีวิต ฮัลโหล แม็กซ์ และฮูป พยายามกลับไปเป็นวัยปกติ โอ้ ทุกคนครับ สุดยอดมากเลย
Mascot, but they didn't tell him that. I'm expecting big things from all of you. Life's getting back to normal around here.
อุ๊ย กลับมาปกติอ้าวแล้วใครกอดมันวะ น่ะ
It's funny that the world can still seem so small.
ที่ตลกก็คือลูก
And no, I haven't come up with my next big invention.
อ้าว อันนี้ใคร หัวหน้าชัย คนเสื้อเขียวคือใครนะ
Either. Because when it comes down to it,
เออ เวนเดล
all that really matters is that we
<chuckles>
<laughs>
make the most of the time that we have
โอเค
together.
ผมจำได้ตอนรูปแก
<laughs> โอเค มาบัตรรายงานเกมดีกว่า ข้อมูลแต่ละคนได้เท่าไหร่กัน เวลาในสนามร้อยสี่สิบ
ผมหนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยสี่สามเหมือนกัน
ร้อยสาม
หนึ่งร้อยสี่สิบสาม
ร้อยสี่สามทุกคน
สิ่ง สิ่งมีชีวิตที่ถูกสังหาร
สังหารสิ่งมีชีวิต
That was amazing!
หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสาม
ของผม ของผม
<chuckles>
ร้อยสี่ ของผม ร้อยสี่สิบแปด <chuckles>
สิ่งมีชีวิตที่ถูกสังหาร พันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง ว้าว เก็บเกี่ยวหญ้า หกร้อยสามสิบแปด
โอ้โห
Perfect Box
เก็บเกี่ยวหญ้า สาม
Perfect Box ตั้ง พันยี่สิบหก เลยเหรอ
เซฟบล็อก ห้า ความตาย หก
perfect box perfect box ผมสี่พันแปดอ่ะ
<laughs> คะแนน <chuckles>
ที่มาร่วมเล่น
โอเค
ผม A ไซส์ A ขนาด A
จบแล้วอะ
อา
โอ้ยจบแล้วทุกคน
A ขึ้น